สวัสดี FC ช่องกาแฟดำ ชาแนล black coffee news ทุกๆท่านนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ คืนความยุติธรรมให้กับแตงโมนะคะ จะเอาโพสต์ของท่านอาจารย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์นะคะ เราจะต้อง save อาจารย์ หมอธวัชชัยนะคะ คุณสนธิอาจารย์ปานเทพ คุณอัจฉริยะ และก็คุณหมอพรทิพย์นะคะ เราจะต้อง save ให้ท่านปลอดภัยจากสิ่งอันตรายทั้งปวง ทุกคนต้องช่วยกันอย่าให้ข่าวนี้เงียบหายนะคะ ก็ท่านอาจารย์ธวัชชัยได้โพสต์เมื่อหนึ่งวันที่แล้วบอกว่า ใครนะนะคะไม่ยอมตรวจทั้งที่มีประวัติเสพเป็นหนึ่งหลัก ฐานใหม่ ไหมนะคะก็คือใครก็ไม่รู้แหละนะมีประวัติเนี่ยนะติดยาเสพติดรักษากันมาเป็นสิบสิบปีละแล้วก็ไม่ยอมให้ตรวจสารเสพติดอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นหลักฐานใหม่ไหม นะก็โพสต์ลอยๆอะเนาะและก็นะท่านอาจารย์ธวัชชัยนายแพทย์ธวัชชัยก็ได้นะแฮชแท็ก ถึงอาจารย์ปานเทพนะคะ พัวพงพันธ์นะว่า กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ปานเทพที่ช่วยเรียบเรียงอธิบายกลไกการบาดเจ็บจากใบพัดเรือ และการแข็งตัวของเลือดในสภาวะต่างๆให้ผู้ฟังเข้าใจง่าย ทราบทีหลังว่าท่านอาจารย์จบวิศวะบางมดจบโทนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เป็นคณบดีสถาบันแพทย์ แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตและทำงานด้านสื่อสารมวลชนมาเป็นเวลานานจึงมีองค์ความรู้สูงมากทางด้านวิทยาศาสตร์นิเทศศาสตร์กฎหมาย มวยหย่งชุนและอีกมากมายจึงสามารถอธิบายเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้เป็นอย่างดี ขอบพระคุณคุณเอกเฮียมะลิคุณออฟและบุคลากรท่านอื่นๆวงเล็บ ผมจำชื่อไม่ได้หมดเพราะเริ่มชราแล้วสมองเสื่อมไปห้างจอดรถตรงไหนต้องถ่ายรูป ที่ช่วยรวบรวมสังเคราะห์ข้อมูลผลิตวิดีทัศน์นำเสนอข่าวซึ่งเต็มไปด้วยความรู้ทางวิชาการ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทีมงานสายลับทะลุโลกผู้อยู่เบื้องหลังการทำงาน ขุดใคร ต้องปิด IG Facebook หนีปลอทีมสายลับเป็นผู้ค้นหางานวิจัยมารีนมอมอนไซแอน โวล23 Number 1ซึ่งต่อมาใช้อ้างอิงกันแพร่หลายในคดีแตงโมตั้งแต่ตำรวจภาคหนึ่งแถลงขอโทษวันที่ 28 เมษายน 2565 ก็ยังนำงานวิจัยนี้มาอ้างอิง ซึ่งงานแถลงของตำรวจนั้นก็คือ เกิดจากนะคะทีมสายลับเป็นผู้ เขาเรียกว่า ขุดทุกอย่างนะคะนั่นคือบาดแผลที่บอกว่า เป็นบาดแผลเดียวกับใบพัดที่แตงโมโดนเป็นรูปตัวเอสอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะก็เป็นผู้หญิงคนนึงไปเที่ยวงานแล้วมีแบบใส่ชุดแดง มีอะไรก็ไม่ทราบน่าจะเป็นมีดมากรีดกระโปรงเลยนะ โดนที่ขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่เกี่ยวกับใบพัดเลยทำให้ตำรวจเนี่ยออกมาขอโทษนะคะนี่ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งของทีมสายลับ นะ อยู่ในทีมของท่านอาจารย์เหล่านี้นี่เองนะคะเราก็เรียกได้ว่า ยิ่งนานนะ ยิ่งนานก็ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรอะนะ ยิ่งอึ้งอะนะเพราะว่าอาจารย์ ท่านอาจารย์นายแพทย์ธวัชชัยเนี่ยก็บอกกับอาจารย์ปานเทพว่าลิ่มเลือดจากบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นบนบกเกิดจากการทดลองให้ดูด้วยนะ แล้วก็ไม่ใช่ในน้ำด้วย นะแล้วก็ มีคนเขาบอกว่าแล้ว พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตล.ในขณะนั้นเนี่ยออกมาออกโรงยืนยันเลยว่าคดีแตงโมไม่มีการสร้างพยานหลักฐานเท็จ ทุกคนก็เลยสงสัยว่าอ้าว แล้วไม่รู้เหรอว่าลิ่มเลือดเนี่ยที่ติดที่ผ้าเนี่ย มันเกิด บนบกหรือในน้ำหรืออะไรนี่แหละเป็นที่สงสัยนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ ต้องการพลังนะพลังโซเชียลอย่าให้เรื่องนี้เงียบนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ก็เรียกว่าต้องกดดันแหละนะว่าให้ อัยการสูงสุดต้องรับเรื่องนี้เนี่ยหรือที่จะทำใหม่เพราะว่า ตรงนี้นะเป็นสิ่งที่หลักฐานที่ทำให้ท่านคุณอัจฉริยะเนี่ยพ้นผิดจากตำรวจตั้ง21คนนะที่ไปฟ้องหมิ่นว่าเขาบอกว่าตกเรือตกเรือแตงโมตกเรือแต่หลักฐานต่างๆที่ท่านอาจารย์แพทย์เนี่ยนะคะได้เอาไปต่อสู้ จนอัจฉริยะเนี่ย ไม่มีความผิดเพราะว่าจนศาลเชื่อได้ว่าไม่ได้ตก ทุกสิ่งทุกอย่างตรงเนี้ยถ้าไม่ลื้อวันนี้เราจะลื้อวันไหนจริงไหมคะมันเราต้องกดดันให้อัยการสูงสุดที่รู้ว่าประชาชนเป็นที่สนใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้อย่าให้เสียเปล่าสำหรับนายแพทย์ท่านธวัชชัยที่ คือคดีนี้2 ปี 9 เดือนตั้งแต่วันนั้นที่ท่านเริ่มทำมาไม่ได้หยุดแม้แต่วันเดียวเลยนะคะแล้วก็มีสิ่งยืนยันอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรือต่างประเทศแม้จะบาดแผลหรือสายบริสุทธิ์ไปอยู่เนี่ยคือแม้แต่ หมอผ่าตัด14 ประเทศทั่วโลก500 คนเนี่ยที่ได้ฟังท่านอาจารย์ที่ ไปพูดที่ต่างประเทศเนี่ยนะ คือทุกคนหัวเราะหมดอ่ะ ก็เอาเป็นว่านะถ้า ตอนนี้คิดว่า ทางเรียกว่ากรมตำรวจเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะอย่างน้อยๆก็อย่าให้เรื่องนี้ มันอยู่ในความแข็งใจของคนเรียกว่าประเทศอื่นเขาก็สนใจด้วยนะมันไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศเดียวนะ อย่างน้อยๆเนี่ยทิ้งความดีไว้ให้ลูกหลานมาดูบ้างเถอะนะคือถ้ามันไม่มีอะไรผิดแปลกไม่มีใครเข้ามาทำเรื่องนี้ก็หรอกเสี่ยงชีวิตเสียเวลาเสียอะไรต่างๆเสียเงินเสียทองเสี่ยงติดคุกด้วยอย่างคุณปิยะเนี่ยต้องยอมอ่ะคิดดูสิคุณคิดดูเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะ ไม่มีทางเลือนหายเพียงแต่ว่าทุกคนก็รอว่าในเมื่อมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมาหลายๆอย่าง เพราะว่าตำรวจต้องยอมแล้วว่าตำรวจไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่โคนันแบบสืบเสาะจนสุดฝีมือจริงๆอ่ะนะมันเหมือนภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอ่ะก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะซับซ้อนซ่อนเงื่อน ทุกสิ่งอย่างแม้กระทั่งโทรศัพท์เนี่ยคนเป็นแม่ ยังส่งไปให้ไอ้บางแจ็คซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย คุณคิดดูมันเละเทะไปหมดเลยนะ แล้วก็โทรศัพท์เนี่ยนะล่าสุดเนี่ย ทางเขาก็ได้ออกมาอ่านแล้วว่าทางกติกเนี่ยได้โดน ได้ถูกฟ้องว่า ช่วยนะลบภาพ ที่ ในปอเนี่ยดื่มไวน์แล้วก็มีพวกภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่บนเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะลบภาพก็เหมือนกับช่วยให้มีความผิดน้อยลงอ่ะและทีนี้เขาก็สงสัยว่าโทรศัพท์นั้นน่ะภาพนั้นน่ะมันตัดต่อ แล้วก็มันไม่มีภาพอย่างอื่นเลยมันเข้าข่ายสงสัยหมดว่าอ่ะแล้วทำไมต้องมาลบแล้วบอกว่า โทรศัพท์แตงโมใครเข้าไม่ได้โน่นนี่นั่นนะแต่อีก3 วันก็ กติกก็เอาโทรศัพท์ไปหย่อนให้ที่บ้านแม่แตงโม แล้วก็บอกว่าไม่สามารถเปิดได้อะตามที่เป็นข่าวที่เขาไอ้นี่มากันนะเราไม่ได้จะหมิ่นประมาทใครหรืออะไรเพราะฉะนั้นมันเป็นคำพิพากษาแล้วนะที่เขาเอามาพูดเนี่ยว่า กติกนั้นก็มีส่วนช่วยคือเหมือนประมาณว่าลบภาพออกทำไม มันทุกสิ่งอย่างเนี่ยเขาก็เลยมาต่อเนื่องว่าแล้วทำไมแตงโมเนี่ย ถ่ายภาพอยู่ แล้วจะเอามือถือตรงไหนมากดเพื่อที่จะคุยกับแอนนาแอนนาตอนนี้ก็โดนคดีก็อยู่ในคุกอีกนะเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายๆอย่างเขาอาจจะโดนคดีอื่นนะ เป็นอันว่า ขอให้เรื่องนี้นะได้รับ การรื้อทำใหม่ก็แล้วกัน แล้วก็มันสามารถที่จะไปต่อได้แล้วก็ ทั้งที่ คุณหญิงแพทย์หญิงพรทิพย์เนี่ยบอกว่าวันที่ไปสังเกตการ ตลอดระยะเวลาที่ทำงานแทบจะทั้งชีวิตเนี่ยพอเห็นศพแตงโม เขารู้เลยว่ามันมีอะไรที่ ก็ทางอาจารย์ปานเทพก็บอกว่าจะไม่ได้บอกว่าคุณหญิงเนี่ยพูดอะไร แต่บอกเลยว่า เราจะเก็บไว้ ถ้าเกิดมีการรื้อคดีแล้วก็สามารถที่จะ เข้าไปตรงนี้ได้นั่นคือมันพลิกเลยนะ ก็ขอให้รื้อกันละกันเนาะเพราะว่าคุณหมอก็จะได้ไปเป็นพยานแล้วก็ คือคดีต่างๆทุกสิ่งอย่างมันพลิกเลยนะ นั่นคือสิ่งที่เราอยากได้ยินนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยทุกๆคน ถ้าแตงโมได้คืนความยุติธรรมในเมื่อเขาไม่ได้อุบัติเหตุตายเนี่ย เขาจะได้ไปสงบสุขเนาะ สงสารน่ะเพราะในชีวิตเขาก็ลำบากลำบนมาเหลือเกินแล้วมา แม้กระทั่งลมหายใจสุดท้าย คือไม่ได้ล่ำลาใครนะแล้วก็ ขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้จากใครเลยนะทั้งที่เขาก็เป็นคนจิตใจดีทุกสิ่งอย่างนะรับเอาลูก ของติกมาเป็นลูกบุญธรรมนะแม้กระทั่งประกันชีวิตก็ให้ ที่ว่าจะได้เป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดดูกันแล้วกันว่าชีวิตของแตงโมเนี่ยรักใครรักจริงนะทุ่มใจให้จริงๆพอจะมีความรักดีๆกำลังมีแฟนดีๆเนี่ยต้องมาพัดพรากตายจากกันอย่างนี้แล้วตัวเองก็ต่อสู้มาตลอดเพิ่งจะได้รับ นะ เขาเรียกว่าปริญญา เมื่อไม่นานเอง ยังไม่ได้ใช้ปริญญาตรงนั้นเลย เป็นอะไรที่น่าสงสารมากๆนะถ้าเขาถูกกระทำจริงๆเนี่ย เขาอาจจะไม่มีใครล่ำลาแต่อย่างน้อยเขาก็มีแฟนคนหนึ่งที่ได้อยู่ในชีวิตของเขาที่ทำให้เขาแบบโรคซึมเศร้าต่างๆได้หายได้ดีขึ้น คือแม้กระทั่งคุณพ่อเขาก็เป็นมะเร็งจากอย่างเงี้ย คือเพื่อนที่สนิทเขาจะบอกว่าแตงโมเนี่ยเขาบอกว่า เวลาเขาตายเนี่ยเขาอยากให้ทุกคนเนี่ยจำภาพสวยๆของเขา แม้ก็ตายก็อยากสวย เนี่ยคิดดูนะ เพื่อนที่เขาไปแต่งหน้าศพให้แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าแต่จริงๆแล้วแตงโมเลือกไม่ได้เลยคือมันแต่งไม่ได้เลยนะแอดได้เห็นภาพจริงที่มีคนส่งมาก็ คือมันไม่รู้จะแต่งตรงไหนมันไม่มีส่วนที่จะแต่งได้นอกจากเอาหน้ากากไปใส่เท่านั้นแหละว่าให้สวย มันมองไม่ออกเป็นแตงโมเลยเอางี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็ สิ่งสุดท้ายในชีวิตที่เขาอยากจะแบบว่า ฉันเป็นดาราฉันเป็นนางเอก ฉันขอสวยแม้กระทั่งเวลาตายได้ไหมมันก็ยังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนายแพทย์ธวัชชัยนะ แล้วก็คุณอาทิยะ แล้วก็คุณหมอพรทิพย์นะอาจารย์บันเทพแล้วก็คุณสุนธิแล้วก็ทีมงานทุกคนเบื้องหลัง สายสืบสายลับทีม โคนันทีมนักสืบโซเชียลต่างๆทั้ง ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเงาวาดรูป หรือจะเป็นถ่ายภาพหรือทุกสิ่งอย่างเลยทุกคนที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็คนอื่นๆที่เคยโดนฟ้องโดนอะไรไปด้วยที่มาช่วยทำตรงนี้ด้วยใจบริสุทธิ์ ก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะเราจะรอดูว่า แล้วก็ขอให้อัยการสูงสุดได้มองเห็นตรงนี้ว่าทุกคนเนี่ยเขาทำไม่ได้เพื่อตนเองเลย ถ้าคุณเป็นข้าราชการคุณกินเงินเดือนของภาษีประชาชนนะ แล้วก็คุณกล่าวปฏิญาณไว้ นะในการที่คุณจะทำงาน เพราะฉะนั้น ขอให้คุณได้ตระหนักตรงนี้ว่าทุกคน เขาเอาหลักฐานต่างๆมาป้อนใส่มือคุณแล้ว เพียงแต่คุณจะรับจะเปิดดูหรือเปล่า คำว่าเปิดดูของคุณนั่นคือคุณจะสั่งให้มันรื้อคดีตรงนี้ ใหม่หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นคุณต้องทำถ้าไม่ทำก็คงต้องมีการฟ้องร้องกันแหละถ้าหลักฐานอันนี้มันสามารถพิสูจน์ได้เป็นความจริงนะแล้วก็คุณอัยยะก็ได้ชนะคดีตรงนั้นมาด้วยหลักฐานอันนี้เหมือนกันนะขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ